มา EP 2นะครับ เอ้ย ผมจะมาพาย้ายบ้านกันเลย โอเคมากัน EP มากันอีกแล้วนะ ก็มาวัดโลกนี้ นี่ครับ เราจะมาสอนวิธี นี่ก็คือ ผู้ที่ผม ฟาร์มมาอย่างหลวกนะ ก็มีการอัปเดตเข้ามา ก็คือ เย่ Dragon Titan นิวแมน ผมก็ได้ Dragon Titan นิวแมนมานะ วันนี้น่าจะเป็นวันที่15นี่ก็พวก อันนี้ มากันเลยนะครับทุกคน นี่ก็คือ ปืนของพวก เอสโทโรแมน แต่เขาเรียกว่าเอสโทคาร์ นี่ก็คือเอสโทที่พวกอัปเดตมานะ แล้วก็ไททันนี้มันอะไรอีกเยอะแยะมากมายเลย นี่นะ นี่จะเป็นพวกสไปเดอร์ไททันทีวีแมนเท่าซอมบี้ นี่ก็คือ EP ตอนนั้นแล้วก็ตัวนี้ เป็นตัวที่ขายนะ ไปกันเลย นี่ก็คือพวกที่ รางวัลอันดับ นี่คือพวกที่ผมอยากได้ ต้องเก็บให้ได้เลยนะ ถ้าคนไหนไม่ได้ก็ขอให้โชคไม่ดีนะ เพราะว่าไม่มีวันด้วย ก็ได้หมดอีเวนต์ไปแล้วเนาะ ทักษะพิเศษ ก็คือทักษะที่ผมใช้ได้แล้ว ทุกคนน่าจะต้องไปทำทักษะกันเองแล้ว นี่ก็คือ ทีดีว่าผมไม่ได้ไปโลกนั้นนะ บอกให้ว่า เชื่อนะ กว่าจะได้ ก็ขอ บอกให้ว่าไม่ได้อัปเดตอะไรเลย ก็ขออภัยด้วยว่าผมต้องใช้อันนี้ เพราะว่า ไอ้สัตว์ยังไงไม่รู้ไม่มาแบบนี้เลยจ้ะ ผมก็สงสัยว่าทำไมมันไม่ได้ เพราะมันไม่มี นี่ก็คือปีศาจไททันของ เมื่อวานฟาร์มถึงจนหนักเลยนะ โอเคผมจะย้ายเกม ทีนี้ฉัน ก็ขออภัยด้วยว่ามันเข้า เกมนานนะ นี่ก็คือ ผู้ที่เราอัปเดตมานะครับ ที่จริงผมจะมาสอนวิธีการ นี่ก็คือโหมดใหม่ ทุกความไม่ถูก นี่คือตัวละครผมนะครับ นี่ครับ ชื่อว่าสุกุนะ007หรือว่าเรียกว่า Sunday 3 Sunday 0367 HUK เนาะ โอเคทุกคนผมจะมาพิมพ์ว่า I love โรงเรียน ก็คือเพื่อนผมนะครับ I อันนี้ L love อะไรวะ I love the new man W อะไร ที่แท้น่าจะมีนะ เฮ้ย อันนี้ไม่ใช่เอสมิน เป็นยูทูบเบอร์ดัง นี่ก็คือ ผู้ที่แข็งแกร่ง ยี่ ที่แล้ว นี่ก็ เอโย อันนี้โหดมากเลย เป็นรัส เป็นยูทูบเบอร์ดัง เป็นยูทูบเบอร์ดัง ว้าวไป อะไรเนี่ย นี่ก็คือ ผมจะขอไปดูช่องตัวเองก่อนนะครับ นี่ครับ นี่ก็คือ23ที่มอได้ผมลงคลิปมานะครับ ชื่อว่า จุด
สวัสดีครับทุกคนมาเจอกับ
โอเคกดไลค์
โอไฮโอซีนะ
กดติดตาม
ก็มากันอีกแล้วครับ นี่ก็คือ
แล้วก็มาดูผมนะ
อันที่มีการอัปเดตมาแล้ว
แล้วพิมพ์ว่า ใคร ขยับไปเกย์
หมู
ใคร
หมอ
เชื่อ
ปรสิต
ถ้าจะไหนเนี่ยใช่ไหม แล้วเราจะได้สติ๊กเกอร์ เท่านี้ จบ